ตัวจะเศร้าเดียว
วันนี้ ชุมนุมกีฬาและนันทนาการ ของโรงเรียนรัฐราษฎร์อุปถัมภ์ของเรา นะคะ จะมีการประดิษฐ์ ฮูลาฮุป ทำไมต้องประดิษฐ์อีกในเมื่อตอนเราเรียนพละศึกษาเราก็ประดิษฐ์ไปแล้วใช่ไหมคะ เหตุผลก็เนื่องจากว่า ชุมนุมกีฬาและนันทนาการของเรา จะประดิษฐ์ฮูลาฮุปให้กับคุณครู ทุกคนในโรงเรียนรัฐราษฎร์อุปถัมภ์ของเราเลยค่ะ เพื่อที่ว่าคุณครูของเราทุกคนจะได้มีเอวเล็กๆสวยงาม มีหน้าท้องแบนๆเหมือนนางแบบเลย ดีไหมคะ ดี คุณครูของนักเรียนก็จะได้สวยทุกคน คุณครูของนักเรียนก็จะได้หล่อทุกๆคนนะคะ วันนี้คุณครูคงไม่อธิบายเรื่องวิธีการทำ และคงไม่สาธิตวิธีการทำแล้ว เพราะว่านักเรียนได้ทำแล้วในสาระสุขศึกษาและพละศึกษาไปแล้ว ทุกคนเลย วันนี้ผลงานของนักเรียนจะต้องออกมาคนละ1ชิ้นในชุมนุมกีฬาและนันทนาการของเรา โอเค ใครสงสัยเกี่ยวกับกิจกรรมของเราวันนี้ ยกมือถามคุณครูได้เลย ไม่มีนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนชายเป็นคนตัดอุปกรณ์แบ่ง และพอแบ่งเสร็จก็ค่อย ขยายตัวกระจายตัวไปทำฮูลาฮุปด้วยตนเอง วันนี้ผลงานจะต้องออกมาคนละกี่ชิ้นนะคะ1ชิ้นโอเค
เอาลงไปเองอ่ะ เอาลงไปเองนี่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  นั่นเลยมา ตรงไหนวะ ไม่ได้สักทีหรอก
我就吃过，你看啊，下次拿回去，我吃这个吃到香。
这个是安外的，这个我没有做过哎。
哎，那啊好，那拿那个。
我按来啦，我按来了好，按来。
เสร็จแล้ว
แม่ค่ะ อังเกิล อังเกิล
那我是
ดีกว่า จะอยู่โลนี่แบบคืออยู่ยาก
ไม่สูงค่ะ
ลูกนี้ใหญ่อะ ใหญ่ที่สุดที่ต้องใช้ แค่ก็พอแล้ว ไม่เปลืองไปใส่น้ำของที่
นี่อันใหญ่
เอ๊ะจะสั้นๆแน่